ใส่วันเดือนปีเกิดใน Facebook ผิดแก้ไขง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้แก้ไขยังไง แก้ไขตรงไหนตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo ไปที่แอป Facebook นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่เส้น สาม เส้นมุมบนค่ะ มายังหน้านี้นะคะ ให้เราไปที่ไอคอนการตั้งค่ามุมบนนะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีได้เลยค่ะ มายังหน้านี้นะคะ ให้เราไปที่หัวข้อการตั้งค่าของบัญชีนะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่ารายละเอียดส่วนตัวได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่คำว่าวันเกิดนะคะ แตะเข้าไปค่ะยังหน้านี้นะคะ ให้เราไปที่คำว่าแก้ไขตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่วันเกิดตรงนี้จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ ให้เราทำการเปลี่ยนวันเกิดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็แตะไปที่คำว่ากำหนดนะคะ จากนั้นแตะไปที่คำว่าบันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่เปลี่ยนการมองเห็นบน Facebook แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะตรงคำว่าวันเกิดตรงนี้นะคะ ให้เราแตะเข้าไปแบบนี้นะคะ ติ๊กตัวเลือกเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่าเฉพาะชั้นนะคะขอเกิดก็เช่นกันนะคะ ติ๊กเข้าไปค่ะ ตัวเลือกเพิ่มเติมแตะเข้าไปค่ะ แตะไปที่คำว่าเฉพาะชั้นนะคะ ให้เป็นรูปกุญแจล็อกแบบนี้นะคะตอนสุดท้ายนะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่าบันทึกด้านล่างได้เลยนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะตามนี้